สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับวันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงการกระทำของเรา เพื่อ ค้นหาในเรื่องของ ความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินชีวิตและ การดำเนินธุรกิจครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือควายควายในฟาร์มของลุงบุญส่ง เมื่อวานนี้ลุงบุญส่งไปตัดหญ้า ก็ได้หญ้าที่มีคุณภาพ ที่ไม่แก่เกินไปและไม่อ่อนเกินไปและไม่ติดดิน เห็นไหมแล้วครับควายที่ ยืนกินอยู่นี้เขาไม่ แยกย้ายกัน นะครับหรือขวิดกันกวนกัน ก็แสดงว่าหญ้านี้เขาชอบและถูกปากเขานะครับนะก็ทำให้ อ่าเรา ก็ได้วิเคราะห์หรือวินิจฉัยว่านี่คือในเรื่องของค้นหาในเรื่องของ อาหารสัตว์ที่ เขาเรียกว่าถูกปากสัตว์หรือถูกปากควาย ควายชอบกิน ลุงบุญส่งก็ต้องพยายามหาหญ้าในลักษณะนี้นะครับนะมาให้ควายกินเพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของลูกควายที่ไม่ค่อยเจริญเติบโตเพราะว่าเขาไม่ชอบกินหญ้าที่แก่หรือ หญ้ากินไม่พอก็ต้องหาวิธี แก้จนได้ครับ เพราะว่าลุงบุญส่งนั้นมีความเชื่อว่าในเรื่องของการกระทำนำไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จนั้นต้องแก้ไขที่ตัวเราเองไม่ใช่ที่ไหนอื่นนะครับนะนี่คือในเรื่องของข้อคิดวันนี้ นี่คือในเรื่องของที่เราไม่เคยหยุดนิ่งในเรื่องของการแก้ไขตัวเราเอง ที่มันมีปัญหาก็คือในเรื่องของคนเรานั้นไม่ยอมปรับปรุงตัวเองไม่ยอมแก้ไขตัวเองไม่ยอมเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการกระทำของตัวเอง จึงติดยึดอยู่ในเรื่องของเดิมๆเก่าๆ ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ ทำอยู่อย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงและไม่เคยในเรื่องของแก้ไขที่ตัวเองที่เป็นจุดสำคัญครับ ลุงบุญส่งได้แนวคิดในเรื่องของหลักพุทธศาสนา หลักศีลและหลักธรรมนำมาปฏิบัติให้ครบและนำไปสู่ในเรื่องของการหยุดยั้งและการควบคุมใจตนเอง การกระทำตัวเอง จนทำให้ลุงบุญส่งนั้น รู้ว่านี่หลักของพระพุทธศาสนาที่แท้จริง นั่นก็คือการในเรื่องของการควบคุมตัวเองและการกระทำของตัวเองนั่นเอง ไม่ใช่ไปอ่าหวังพึ่งที่อื่น หวังพึ่งอย่างอื่น หรือหวังพึ่งผู้อื่น นั้นเป็นเรื่องที่เราเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับนะ จึงทำให้เรานั้นตกทุกข์ได้ยากยากจนและไม่ประสบความสำเร็จ มีแต่ความทุกข์มากกว่าความสุขครับ นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งต้องเน้นให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานทุกคนนั้น ลองเก็บเอาไปคิดและเปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวเองเท่านั้นที่จะนำไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของแก้ไขปัญหาในเรื่องของความยากจน จะแก้ได้หรือไม่ได้นั้นขึ้นอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่ใช่เทวดาฟ้าดิน หรือโชควาสนาสาปแช่งให้เราเป็นไปคนยากจนคนไร้เขาเรียกว่าเงินทอง แต่ตัวเราเองต่างหากที่จะดลบันดาลและแก้ไขในเรื่องของการกระทำของตัวเอง ให้ไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จที่ท่านอยากได้อยากมีอยากจะประสบความสำเร็จนั้นที่จุดยืนนั้นก็คือแก้ไขการกระทำของตัวเองนั่นเอง พุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องกรรม กรรมก็คือการกระทำนี่เอง นี่คือในเรื่องของเราตีโจทย์ไม่แตก เพราะกรรมก็คาดการหรือคิดเชื่อไปในเรื่องของอ่าแต่ปางก่อน แต่ปางก่อนนั้นก็ใช่ครับ ปางก่อนนั้นก็คือเมื่อวานนี้นะครับนะ เราทำอะไรทำดีไหมทำถูกต้องไหมทำถูกหลักไหมเขาเรียกว่าปางก่อนเหมือนกันนะครับนะ นี่เราตีโจทย์ตรงนี้ไม่แตกก็ถูกในเรื่องของหลอกนะครับนะ ให้เราไปเชื่องมงายสิ่งที่ไม่สามารถนำเราไปสู่ในเรื่องของความประสบความสำเร็จได้นี่เองจึงตกระกำลำบากและเป็นเหยื่อของคนที่ฉลาดแกมโกงครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ